ใช้เตา น้ำมัน ครับก็ใช้สำลีตัวนี้จุด ปกติได้ทิชชู่จุดนะครับแต่ว่านี้ทิชชู่ไม่ได้ซื้อทิชชู่หมดพอดี ก็เลยจุดที่สำลีเลย แนะนำแรกๆเราอย่าปล่อยน้ำมันลงมาเต็มในท่อนี่นะครับคือมันลงมาแค่พอปิดก้นบางๆพอไม่ต้องให้หนา นะครับ ถ้าหนาน้ำมันมันจะร้อนช้าอันนี้คือเทคนิคเทคนิค ก็ใช้สำลีจุดมันจะวนรอบๆปล่องมันมันยากหน่อยเพราะว่าสำลีมันเป็นเป็นก้อนกลมๆ ถ้าทิชชู่มันเป็นทรงยาวเราจะทำง่ายกว่า ครับเราไล่ไฟอยู่รอบๆแบบนี้นะครับไล่ไฟอยู่อยู่รอบๆแบบนี้เดี๋ยวเราก็เปิด เดี๋ยวเราก็เปิดพัดลมเลย ครับอันนี้ผมใส่น้ำมันไปเต็มถังเลยนะครับเต็มถังนี่ก็เกือบเกือบสองลิตรนะครับ ก็จะต้มตีนวัวนะครับตีนวัวก็ลองดูว่ามัน ได้กี่ชั่วโมงเร่งไฟเต็มที่เลยเดี๋ยวนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะเปิดพัดลมนะครับ ครับนี่ไฟก็ติดแบบนี้นะนะครับเริ่มเริ่มก็จะเป็น เริ่มเริ่มมันก็จะมีประมาณนี้ก่อนไฟนะครับแล้วมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าน้ำมันมันร้อนเต็มที่ร้อนไปเรื่อยมันก็จะจะดีดสูงขึ้นมาเรื่อยๆไฟนะครับอันนี้ยังไม่ปล่อยน้ำมันลงมาดีนะครับ แล้วก็จะดูว่า ต้ม กี่ชั่วโมงกี่นาทีกับตีนวัว ไฟไฟแบบนี้เราสามารถตั้งหม้อได้แล้วมันมันจะไม่ดำแล้วนะหม้อก้นหม้อจะไม่ดำแล้วไฟประมาณนี้ ครับเดี๋ยวจะเปิดน้ำมันลงไปอีกนะครับ เราก็จะตั้งหม้อลงไปเลย เบอร์ยี่สิบสี่ อันนี้ก็ใช้ไฟประมาณกลางๆ ก็ตอนนี้เวลาตีเจ็ดยี่สิบห้านะครับ ตีเจ็ดยี่สิบห้าดูว่ามันจะจะเปื่อยนี่ใช้เวลาถึงตีเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ตั้งหม้อไปก่อนยังไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้ใส่ เนื้อไปเลยยังไม่ได้ใส่ตีนวัวไปเลยนะครับคอยน้ำร้อนมันเดือดก่อน ครับอันนี้คือไฟที่เห็นเลยนะครับไฟก็จะสีเขียวๆแบบนี้เลยนะครับ หม้อเบอร์ยี่สิบสี่นะครับก็น้ำใส่ไปครึ่งหม้อครึ่งหม้อเลย ครับถ้าจะให้ไฟล้นออกมาข้างก็คือเราปล่อยน้ำมันอีกนะครับ แต่นี่จะใช้ประมาณนี้พอแล้วนะครับเพราะว่ามันเต็มก้นหม้อแล้ว ตอนนี้น้ำเดือดคลักๆแล้วครับก็จะใส่ตีนวัวเข้าไปครับ โอเค ครับ น้ำเดือดคลักๆเลย ไว น้ำมัน ตอนนี้ก็จะเบาน้ำมันนิดนึง นะครับเบาน้ำมันนิดนึง เพราะเมื่อกี้น้ำมันเยอะเกินมันจะมีเสียงดังเราดูว่ามันใช้เวลากี่นาทีนะครับในการต้มตีนวัว นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ โอ้ดูเดือดเลยครับเดือดระดับนี้เลย นะครับ เดือดอย่างมากเลยตอนนี้เตาน้ำมันเตานี้ความร้อนสูงมากเลยครับ ครับ ครับตอนนี้ก็ใช้เวลาปรุงไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งชั่วโมงทีนี้เรามาดูว่าน้ำมันน้ำมันเต็มถังเนี่ยนะครับว่ามันจะเหลือเท่ามันจะลงมาสักประมาณเท่าไหร่ได้ นะครับ โดยใช้ไฟประมาณนี้นะครับ คือแรกๆก็จะใช้ไฟเต็มที่นะครับแต่ว่าพอจริงเอาจังหม้อ หม้อขนาดเบอร์ยี่สิบสี่นี่มันไม่สามารถเร่งเต็มที่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเร่งเต็มที่ไอ้พวกนี้มันจะมันจะเดือดขึ้นมาเต็มหม้อเลยนะครับก็ไม่เลยไม่สามารถเร่งเต็มที่ได้นะครับ พอเร่งประมาณครึ่งหนึ่งหรือว่ากว่าครึ่งประมาณนั้นได้นะครับอย่าเร่งเต็มที่หม้อมันเล็กครับนี่ดูน้ำมันเหลือเท่าไหร่ ครับน้ำมันก็ลงไปนิดเดียวเองนะครับ หนึ่งชั่วโมง นะครับหนึ่งชั่วโมง เร่งเท่าที่เร่งได้นะครับสำหรับหม้อขนาดเบอร์ยี่สิบสี่ก็คือถังนี้ที่บอกว่าประมาณสองชั่วโมงก็คิดว่า น่าจะมากกว่านั้นนะครับมากกว่าสองชั่วโมงแน่นอนเพราะว่าน้ำมันลงมานิดเดียวเองนะครับ นะครับน้ำมันอยู่ใกล้ ใกล้ขอบนิดเดียวเอง ก็ลงไปไม่ถึงครึ่งถังนะครับน้ำมัน หนึ่งชั่วโมง โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูต่อสักอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับจะต้มสักประมาณสองชั่วโมงแล้วก็จะดูน้ำมันว่าลงไปเท่าไหร่กันแน่ ครับเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ผ่านไปสองชั่วโมงนะครับ สองชั่วโมงตอนนี้ก็ปิดน้ำมันแล้วนะครับปิดน้ำมันก็ไฟก็จะดับแล้วในเตานะครับปิดน้ำมันแล้ว น้ำมันที่เหลือในถังก็ประมาณ เห็นไหมครับ ก็ยังเหลืออีกเยอะนะครับยังเหลืออีกเยอะ คือคร่าวๆคิดว่าอีกหนึ่งชั่วโมงน่าจะยังยังไม่หมดนะครับอีกหนึ่งชั่วโมงคือพอเลยครับถ้าเราจะต่ออีกหนึ่งชั่วโมง โดยไฟประมาณนั้นเมื่อกี้นะครับ ก็อันนี้สองชั่วโมงก็คิดว่าถังนี้ก็คือสามชั่วโมงสบายสบายเลยไฟแบบ แรงๆแต่ไม่แรงสุดๆนะครับก็แรกๆว่าจะอัดไฟแรงสุดๆแต่ว่า แรงสุดๆไม่ได้นะครับเพราะว่า หม้อมันขนาดเบอร์ยี่สิบสี่ถ้าหม้อไม่ถึงเบอร์สามสิบแรงสุดๆไม่ได้ก็คือมันจะขึ้นเดือดขึ้นมาล้นหม้อเลยนะครับก็เลย ต้องเอาไฟประมาณกลางๆหน่อยนะครับ คือถ้าจะเล่นไฟแรงต้องหม้อลูกใหญ่กว่านี้อีกนะครับก็เลยปรับไฟประมาณนั้นนะครับก็น้ำมันก็ใช้ไปดังที่เห็นนะครับประมาณ ถังนี้ไม่ถึงไม่ถึงสองลิตรถังนี้นะครับก็เกือบเกือบสองลิตรแต่ว่าสามชั่วโมงไฟประมาณนั้นสบายๆเลยถ้าไฟเบากว่านั้นก็ได้จะได้ปลาไปสี่ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันเยอะพอสมควรนะครับ ครับโอเคก็ ต้มไปสองชั่วโมงก็คือ ตีนวัวนะครับอันนี้ก็เปื่อยโอเคกินได้สบายเลยเปื่อยกรุดๆเลยนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ไฟดับแล้วก็จะยกหม้อออกแล้ว นะครับ เดี๋ยวหม้อมันจะดำนะครับถ้าเราไม่ยกออกโอเคครับ